สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศแห่งการปรับทุกข์กันนะครับ บนตลาดคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าวันนี้นะในโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยและเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะ คุยเรื่องของการปรับทุกข์นะครับ คล้ายๆ ศูนย์บรรเทาทุกข์คริปโตเคอเรนซีนะครับวันสองวันนี้ ก็แน่นอนนะฮะหลายคนคงเห็นแล้วในเรื่องของการเท ของ Bitcoin นะเพื่อนๆนะจะเรียกบางคนก็เรียกว่าเท บางคนเรียกปรับฐาน บางคนก็มองว่าไม่มีอะไรนะฮะทั้งนี้มันก็มองได้หลายมุมมองนะเพื่อนๆ เพราะว่ากระสุนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะวันนี้จะมาปรับทุกข์กันนิดนึงนะครับ รวมไปถึง สัพเพเหระสัก 2-3 ข่าว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Twitter นะครับเขากำลังระดมทีมมาทำอะไรต่างๆ นานาเกี่ยวกับ decentralized application แล้วก็ decentralized social media ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง Ripple XRP นะครับ Ripple Lab ตอนนี้เขา launch Ripple Liquidity Hub Service นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นประกาศและเป็นข่าวดีของ Ripple รวมไปถึงข่าวของ CoinBase นิดนึงนะเพื่อนๆนะฮะ ก็สัพเพเหระกันไป เมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่ตลาดมันกำลังไหลลงมาเนี่ย เพื่อนๆทำอะไรอยู่นะครับ ผมเนี่ยกำลังโอน กำลังเข้าไปใน wallet นะครับ เพื่อที่จะโอนเหรียญมาที่ exchange เนี่ยนะกำลังนั่งกดอยู่เลยกำลังกดรหัสอยู่เลยว่า เดี๋ยว จะโอนเหรียญออกมาหน่อยนะ ออกมาขายหน่อยบางตัวที่เราเก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็เงยหน้าขึ้นไปอีกที ปรากฏว่ามันไหลลึกอ่ะเพื่อนๆ <laughs> Bitcoin มันไหลลึกนะฮะ แต่ผมดูแทบจะทุก exchange เลยนะเพื่อนๆ มีคนตั้งขาย Bitcoin ไว้เนี่ยที่ 69,000 ดอลลาร์เนี่ยเพียบเลย ตอนที่มันไปทำ all time high อะนะฮะ เราเข้าไปเห็นแบบกำแพงสูงมากๆเลยแบบตั้งขายคือเหมือนกับ ไม่อยากให้มันไป 70,000 หรือไงก็ไม่เข้าใจนะฮะ ในโลก ชุมชนคริปโตเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่แล้วบน Reddit นะครับ ก็จะคุยกันเรื่องเดิมๆในเรื่องของการล้างพอร์ตนะฟิวเจอร์เนี่ยใครเล่นฟิวเจอร์เนี่ยโหเจ็บตัวนะครับกระอากเลยนะฮะยังไงระวังให้ดีนะเพื่อนๆฟิวเจอร์ ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นฟิวเจอร์เนี่ยนานๆครั้งนะครับ เล่นนานๆครั้ง และเป็นเงินแบบจำนวนน้อยมากๆนะครับ คือผมมองว่าการเทรดฟิวเจอร์ของผมเนี่ยเป็นการฝึกวิทยายุทธเฉยๆนะ เป็นการฝึกดาบนะฮะ แต่ว่าจะเอามาแบบว่าทำมาหากินเลี้ยงตัวเนี่ย ผมว่าระยะยาวนะครับ เท่าที่ผมรู้จักและเห็นเป็นการส่วนตัวนะ ระยะยาวนี่ โดนยำทุกรายนะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่หลายคนคิดว่า exchange ใหญ่ๆเนี่ยเขาความที่เขามีข้อมูลนะครับแบบเชิงลึกว่าตอนนี้ปริมาณการ Leverage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คนก็คิดว่า exchange เนี่ยจับมือกันแล้วก็พยายามที่จะ liquidate นะพวก long leverage นะครับ พวกคนที่เล่น future นะฮะ แล้วก็จะมีข่าวในเรื่องของ Evergrande นะฮะว่ามี FUD จากประเทศจีนอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มี สองกลุ่มนะมองว่าข่าวจากจีนไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะไม่มีเหตุผลอะไรมาเกี่ยวตรงนั้นนะครับ แต่บางคนก็ ยังพูดถึงอยู่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็เป็นลูกโซ่เพื่อนๆนะครับ อันนี้อาจจะขายเพราะว่า liquidation นะครับ หลายคนอย่างชาวบ้านอย่างเราเงี้ยอาจจะเห็นเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วนะครับ Bitcoin มันขึ้นมาหลายวันติดๆเนี่ยขายทำกำไรก่อนดีกว่า มันก็เกิดนะเป็นลูกโซ่นะเทขายกันตามลงมานะครับ ทั้งนี้นะก็นั่งรถไฟเหาะส่วนตัวผมนั่งรถไฟเหาะนะครับ ผมดีใจนะที่ผมแบบไม่ทำในเรื่องของ technical analysis ในช่องนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเกิดผมอธิบายว่าไอ้ตัวนี้มันจะไปเท่านี้นะประเมินราคาเท่านี้แล้วอยู่ดีมันฮวบลงมาเนี่ย คนที่มีประสบการณ์ก็แล้วไปนะฮะอาจจะมองภาพออกแต่มือใหม่เนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า ร้องไห้เลยอะนะครับ เอาล่ะมาพูดถึงข่าวของ Twitter กัน เขาบอกว่า Twitter นะครับตอนนี้เตรียมระดมทีมเพื่อสำรวจวิธีที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของ decentralized application นะครับ dApps นะครับ แล้วก็การจัดการทางการเงินแบบ Crypto Payment นะครับ รวมถึงการสร้างโอกาสให้ Content Creator ในการสร้างรายได้และสำรวจแนวทางในเรื่องของการทำ decentralized social media ตรงนี้ผมรอนานมากนะเพื่อนๆ อยากให้มีแบบ decentralized social media ขึ้นมาแบบ ให้เต็มตัวกว่าที่มันเป็นอย่างทุกวันนี้นะครับ คือตอนนี้มันเป็นช่วง developing ของหลายโปรเจกต์นะครับ ที่ต้องการจะเป็น first แบบ full stream decentralized social media นะฮะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับจับตามองในเรื่องนี้ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะให้ประโยชน์กับ คนที่เล่นโซเชียลให้ประโยชน์กับ content creator นะครับ และแน่นอน Twitter ตอนนี้เขามีในเรื่องของ tip jar แล้วนะให้ทิปกันได้นะครับ ใครที่มีความรู้ความสามารถนะเพื่อนๆ ไม่ว่าคุณจะแบบเก่งในเรื่องของการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตหุ้นอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เปิดบัญชี Twitter ไว้นะครับ เราไม่รู้ว่า วันหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาติดตามอย่างผมเนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะมีคนตามผม 60,000 คนเนี่ยไม่คิดไม่ฝันมาเลยนะเพื่อนๆ เพราะเราคิดเราไม่ได้แบบคนที่แบบมีความสามารถมากหรืออะไรมากที่จะมีคนมาตามมา follow เรานะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะฮะคุณอาจจะมีความสามารถที่แบบคุณไม่รู้ก็ได้นะในเรื่องของการทำกับข้าวในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของการสอนต่างๆเนี่ยเข้าไปเปิดเข้าไป นะ สร้างรากฐานในนั้นให้ดีนะเพราะว่าพอ Twitter เขา launch ในเรื่องของ การที่อาจจะให้รางวัล Content Creator นะครับ การอาจจะมีในเรื่องของการให้แฟนๆเนี่ยเข้าถึงในการสนับสนุน Creator เนี่ยผมว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ และแน่นอนถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะพัฒนาเองอย่างวิดีโอใหม่ๆที่ผมเริ่มทำเนี่ยคือผมก็แบบบอกตรงว่าพูดเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเพื่อนๆใครที่ตามผมมาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันคงจำได้นะครับ เอาล่ะนั่นคือเรื่องของ Twitter นะครับ ทีนี้มาคุยกันเรื่องของ Ripple นิดนึงนะครับ นี่ถือว่าผมถือว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวที่เรียกว่าจะดีที่สุดสำหรับ Ripple ใน 6 เดือนที่ผ่านมาเลยมั้งเพื่อนๆนะครับผมว่าข่าวนี้ดีกว่าเรื่องคดีความซะอีกนะครับ เพราะคดีความมันก็นะใกล้ชนะแล้วใกล้ชนะแล้วใกล้จบแล้วนะแต่เนี่ย Ripple เปิดเผยว่าเขาเปิดตัวนะครับเตรียมเปิดตัวนะครับบริการใหม่ที่เรียกว่า Liquidity Hub ในปี 2022 นะครับ Liquidity Hub เนี่ยจะทำให้ลูกค้าสามารถซื้อขาย Bitcoin Ethereum XRP Litecoin Bitcoin Cash และ Ethereum Classic ได้ บริการนี้จะใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์ม On Demand Liquidity Platform ที่มีอยู่แล้วของ Ripple เนี่ยซึ่งจะช่วยให้ธนาคารนะครับผู้เล่นในตลาดสถาบันการเงิน สามารถนะดำเนินการชำระเงินข้ามพรมแดนได้นะครับโดยใช้ XRP คือตรงนี้เนี่ยนะครับเท่าที่อ่านเท่าที่ศึกษาดูเนี่ยเขาโฟกัสกับธุรกิจใหญ่นะครับเป็นพวก Big Enterprise จริงๆนะครับก็ Enterprise ต่างๆเนี่ยสามารถจ่ายเงินลูกค้าจ่ายเงินพนักงานเป็นคริปโต สามารถโอนคริปโต สามารถเก็บคริปโต แล้วก็เทรดคริปโตได้นะครับ ก็ Liquidity Hub มันก็สรุปแบบชาวบ้านก็คือการ transfer value อ่ะเพื่อนๆนะครับ โดยใช้ XRP เนี่ย ซึ่งนะฮะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนกว่านะครับ เพราะว่าธุรกิจห้างร้านใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในการโอนเงินให้ vendor โอนเงินให้ระหว่างธุรกิจต่อธุรกิจด้วยกันเนี่ยมันมีปัญหาทั้งในเรื่องเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดในเรื่องของEastern อย่างยกตัวอย่าง Eastern Standard Time นะ Pacific Time Mountain Time เนี่ยในการโอนเงินของสถาบันใหญ่ๆเนี่ยมันมี cut off time อย่างยกตัวอย่างถ้าโอนหลังบ่าย2เนี่ยนะครับธุรกิจหรือห้างร้านจะต้องรอรับเงินในวันต่อไป แล้วถ้าติด weekend ด้วยเนี่ยมันก็จะสร้างปัญหา แล้วมันก็แน่นอนระบบต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยใช้เวลานานใช้ค่าบริการเยอะ แต่ตรงนี้ถ้ามี liquidity hub เนี่ยมันก็จะช่วยให้ทำการโอนได้ 24 ชั่วโมงนะครับแบบ cross border ได้แบบ real time แบบทันทีทันใดใน 24 ชั่วโมง และเจ้าของธุรกิจนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ได้ว่า อย่างบัญชีใน balance sheet เขาเนี่ยนะครับมัน เท่ากับเท่าไหร่ถ้าโอนตอนนี้ถ้าเกิดว่านะ transfer เป็นคริปโตตอนนี้นะมันจะเท่าไหร่ใน real time ราคาแบบว่า ดีที่สุดเท่าที่มันมีคล้ายๆกับ atomic swap อ่ะเพื่อนๆนะครับคล้ายๆคอนเซปต์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ผมถือว่าตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเปิดตัวใน 2022 เนี่ยข่าวออกมาอย่างนี้เนี่ย อาจจะนะครับอาจจะดูแล้วมีการปรึกษาทีมทนายไว้ด้วยก็ได้ว่าคดีความต่างๆ นานาเนี่ยมันน่าจะจบปี 2565 นะครับ 2022 ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันนะถ้าถามความรู้สึกผมเลยนะเพื่อนๆ ผมดูแล้วเขาน่าจะชนะนะฮะมัน ปัญหาคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับชนะแล้วอาจจะมีชนะขาดหรือชนะไม่ขาดนะฮะในเรื่องของการที่โดน penalty หรือเปล่านะครับหรือการที่แบบว่า settle แบบ ยอมความกันยังไงเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆก็ต้องจับตามองกันต่อไป ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ Ripple นะครับเรียกว่าดีที่สุดในปีก็ได้เพื่อนๆพูดอย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูข่าวของ CoinBase นิดนึงเขาบอกว่า CoinBase CEO นะครับคุณ Brian Armstrong ออกมาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่ามุมมองของเขาเนี่ยเขามองว่า NFT เนี่ยมันจะใหญ่หรือใหญ่กว่าการเทรดคริปโตเคอเรนซี อีกด้วยซ้ำไปนะครับในอนาคตเพื่อนๆคิดยังไงกับหัวข้อข่าวนี้นะครับ ก็ อย่า CoinBase CEO เนี่ยคุณ Brian Armstrong เนี่ยอย่าลืมนะเพื่อนๆเขาเพิ่งเปิด ไอ้ NFT Marketplace นะครับ ตอนนี้กำลัง มีคนเข้าไปต่อคิวอะนะครับ เพราะ CoinBase จะทำอะไรทีก็จะต้องเข้าไปเรียกว่า เข้าคิวอะนะเขาจะอาจจะดูว่าปริมาณคนที่จะเข้ามาซื้อขายเท่าไหร่ จะได้เตรียมแพลตฟอร์มเขานะครับ จะได้ทำการ interface ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะ แต่เนี่ยผมว่าเขาก็นะเป็นการโปรโมท ไอ้ NFT Marketplace เขาซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง เป็นไปได้ไหมเพื่อนๆนะ NFT จะมาใหญ่กว่าในเรื่องของการเทรดคริปโตซะอีกนะครับ ถือว่าเขาก็ทำหน้าที่ ของ CEO ที่ดีอ่ะเพื่อนๆนะครับ ในการที่เอาใจ ผู้ถือหุ้นนะฮะ ก็ ใหญ่กว่าเทรดใหญ่กว่าคริปโต trading นี่ถือว่าเรื่องใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยนะฮะคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ข่าวสุดท้ายนะครับสัพเพเหระนะครับสองพี่น้องนะครับอิชานกับอัญญานะครับสองพี่น้องจากเท็กซัสนะครับน่าจะอาจจะเป็นเชื้อสายอินเดียหรือบังกลาเทศนะประมาณนี้ เขาบอกว่าสร้างรายได้ 160,000 ดอลลาร์สหรัฐภายใน 7 เดือนเพื่อนๆ จากการขุดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็เป็นข่าวที่ เป็นยังไงอะ ขึ้นมาหลายแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับ กับเด็ก 2 คนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพื่อนๆนะ ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่เด็กสมัยใหม่ตอนนี้หันเข้ามาเยอะนะของไทยโดยเฉพาะของเวียดนามเนี่ยโอ้โหผมเข้าไปดูของเวียดนามนะเพื่อนๆคือ เด็กเขาล้ำจริงๆอ่ะนะครับเราอาจจะตามเรื่องนี้เขาไม่ทันนะครับในเรื่องของการ adopt ใช้คริปโตเคอเรนซีในเรื่องของการขุดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเวียดนามเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงต้องตามให้ทันนะเพื่อนๆแต่ระวังให้ดีนะครับใครที่เป็นสายขุดนะครับถ้ามีความรู้ในเรื่องระบบไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็ดีไปนะฮะตอนนี้มันมีข่าวออกมาเยอะนะเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะมีอุบัติเหตุในเรื่องของการขุดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟช็อตบ้างอะไรบ้างนะครับไฟไหม้ก็มีนะเพื่อนๆระวังกันให้ดีนะครับเรื่องนี้แต่ก็เนี่ยนะครับรายได้ 160,000 ดอลลาร์สหรัฐภายใน 7 เดือนโอ้โห อนาคตไกลแน่นอนนะครับแต่แน่นอนอาจจะต้องคุยกับสรรพากรก่อนนะออกข่าว <laughs> โชงชางแบบนี้นะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ใครที่ ทำกำไรเยอะแล้วเนี่ยนะครับอยากจะ เอาทุนออกมาเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับส่วนคนที่มีเงินถุงเงินถังแล้วมองระยะยาวเนี่ยนะครับผมดูแล้วหลายๆอย่างมันก็โอ้โห นะฮะ หลายคนเชื่อใจในแพลน B อ่ะเพื่อนๆนะฮะว่าไอ้ราคาที่เขาวิเคราะห์ไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็น Bitcoin 100,000 ดอลลาร์จริงๆก็ได้ภายในปีนี้เนี่ยนะครับหรืออาจจะไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยเพราะว่า ตอนที่มัน 69,000 เมื่อวานเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่บอลนะฮะ Bitcoin ไปแตะ 69,000 ดอลลาร์แล้วนะครับทำ all time high ผมยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะเห็นตัวเลขที่แบบคือ 69,000 เนี่ยคือตีซะ 70,000 เลยอะนะฮะ ก็ถือว่ามาไกลมากๆนะเพื่อนๆนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสัพเพเหระนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม